เราได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานแถลงข่าวแฟนมีตติ้งของออมสุชาและไมค์พิรัชต์ที่ใจกลางมหานครเซี่ยงไฮ้ซึ่งต้องบอกว่ามีสื่อจีนให้ความสนใจเยอะมากรวมไปถึงท็อปอิทธิพัฒน์เถ้าแก่น้อยที่เป็นเถ้าแก่ใหญ่ในการสปอนเซอร์ทริปนี้ให้กับออมสุชาด้วย หลังจากที่แถลงข่าวเสร็จสิ้นแล้วผมกับออมและไมค์ก็คิดว่า นานๆทีเนาะที่ออมสุชาจะได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแบบคนธรรมดาเราก็เลยเดินทางไปที่ใจกลางของเซี่ยงไฮ้นะครับย่านที่ชื่อว่าหนานจิงลู่ซึ่งเป็นย่านที่มีห้างมีร้านค้ามากมายครั้งล่าสุดที่ออมมาที่จีน
คะ ค่ะ
โดยที่ไม่มีบอดี้การ์ดเลยนี่คือนานหรือยัง
ก็ไม่นานมากค่ะเพราะมาจีนบ่อย แต่ส่วนใหญ่ออมอาจจะไม่ค่อยชอบให้มีบอดี้การ์ดเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่าหนึ่งเราก็อยากเป็นส่วนตัวสองบางทีออมว่าการที่แฟนเข้าถึงเราได้บ้างมันก็ดี
และอย่างไมค์เหรอ
ครับ
จะมาเดินเที่ยวอะไรแบบนี้ได้ไหมตอนนี้
คือตอนนั้นไปเกาหลีครับ แล้วก็ผมพอดีผมก็ไปกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมก็เอาแมสปิดหน้าไปแล้วก็ใส่หมวกไว้ ก็ยังมีคนจีนจำได้อยู่
คิดว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้นี่เรายืนอยู่กับที่ แล้วเราไม่เดินไปเรื่อยๆเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
เขาก็จะมารุมๆแล้วก็ขอถ่ายรูปแล้วก็เขาจะมีแบบรูปเราที่เอามาให้เราเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
แล้วก็เซ็นให้เขา
ตอนนี้ที่พี่กำลังจะพาไปเนี่ยจะพาไปร้านอาหารหนึ่งซึ่งอร่อยมาก
ค่ะ ได้ค่ะ
และเป็นร้านน่ารักน่ารักเพราะว่าเวลาเรามาเที่ยวเมืองจีนในย่านเซี่ยงไฮ้ ส่วนใหญ่มันก็จะมาภัตตาคารเหลาหรือว่าใหญ่ๆถูกไหม
ใช่
สิ่งที่เราคิดว่าจะเกิดขึ้นก็คือผมกับไมค์กับออมก็จะเดินทางจากที่ที่รถเขาส่งนั้นไปประมาณ 2-3 ช่วงตึกอะฮะเพื่อดูบรรยากาศซ้ายขวาแล้วก็ไปที่ร้าน ปรากฏว่ามีแฟนคลับตามมาถ่ายรูป ไม่ใช่แค่นั้นฮะ พอคนรอบข้างนั้นจึงรู้ว่าเป็นออมกับไมค์ที่กำลังเดินอยู่กลางถนนเนี่ย เชื่อไหมครับว่าคนจีนนั้นเขา แห่มามุงและแห่มาวิ่งตามยิ่งกว่าไทยมุงอีก นี่เขาร้องว่าอะไรออมรู้ไหมจ๊ะ
เออเออ
什么什么什么
ใช่ไหม
什么什么什么
หมายถึงอะไรเฉิม
อ๋อ对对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 对
อะไรอ่ะ
อ๋อคืออะไรอ่ะ
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้รู้
ข่าวค่าย什么อ๋อ happy อ๋อข่าว
โอเค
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 Are you okay 好
โอเค
好吗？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 
ร้องไห้
好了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 
โอเคนะ
OK 了 OK 了ระหว่างที่วิ่งอยู่นั้นมีน้องคนหนึ่งล้มทางด้านขวาปรากฏว่าออมและไม้ไม่วิ่งต่อหยุดเลยแล้วก็หันมาดูแลแฟนคลับ ว่าออมกับไมค์บอกผมว่าอันนี้สำคัญมากไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาจะเป็นห่วงใจเขาจะแป้วทุกครั้งที่เห็นแฟนคลับ มีการล้มหรือว่าโดนใครก็ตามผลักหรือเขาจะรู้สึกไม่ happy เลยนะครับ
โอ้โห ต้องบอกเยอะมาก หันไปพี่ตกใจ
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เยอะขนาดนี้ค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้เหมือนในหนังเรื่องจูมันจี้อ่ะ
ตอนนี้เหมือน burn แคลอรี่ไปเยอะมากเลยตอนนี้
ถือว่าเป็นนี่ต้องบอกคุณผู้ชม ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะฮะเดินกลางเซี่ยงไฮ้ เดี๋ยวคุณได้กินอิ่มแน่นอนไม่ต้องกลัว
เวลากล้องเขาถ่ายอย่างเงี้ยสมมติ อย่างเงี้ยกับไม่ถ่ายอ่ะเราเป็นคนละคนไหม
ผมเหรอ ถ้าเป็นแต่ก่อนอะแต่ก่อนผมจะเป็นคนที่แบบเรียกว่าไงอะ
กล้องมาปุ๊บ
กล้องมาปุ๊บต้องแบบ
อืม อ่า <laughs> อ่า
ใช่อ่ะ
จะกินก็ต้องแบบนิดนึงแบบ
กินน้ำต้องแบบเก๊ก
ยังไงยังไงยังไง
จะเข้าปากก็ต้องแบบ
ยังไงยังไง อืม
แล้วรู้ป่ะพี่วู้ดดี้แรกๆอ่ะที่หนูรู้จักเขาอ่ะหนูก็นั่งมองเขาหนูว่า ทำไมแค่กินต้องเก๊กด้วยอ่ะแล้วเขาก็ตกใจแล้ว ไม่เก๊กหรอไม่ได้เก๊กไม่ปกติเนี่ยเก๊กเนี่ยกินน้ำทำไมต้องเก๊กเนี่ยใช้ตะเกียบทำไมต้องเก๊ก
ดื่มน้ำให้ดูสิน้อง
กินน้ำ ไอ้ยา
ตั้งแต่พี่อยู่ในวงการสื่อมาพี่ไม่เคยเห็น ศิลปินดาราไทยที่มีคนมากรี๊ดกันเยอะขนาดนี้ ก็เลยคิดว่าหนึ่งชีวิตของน้องเราสองคนมันคงเปลี่ยนไปแล้วอย่างแน่นอน
ค่ะ
ถามว่าพอคุณมองย้อนกลับไปดูแล้วรู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวมันจะหายไปมากขึ้นไม่รู้ว่ามันก็ไม่มีแล้วทุกวันนี้แต่ว่า มันจะยิ่งมากขึ้นแล้วมันจะรับได้เหรอ
อันนี้ก็ยากเหมือนกันครับคือมันก็อาจจะต้องใช้เวลานะฮะถ้าสมมติว่าเราอยากจะส่วนตัวจริงๆเราอาจจะแบบ ไปที่อื่นหรืออะไรเงี้ยฮะเลือกที่จะไปแบบโซนที่แบบไม่มีคนรู้จักเราไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
แล้วออมนะ
ค่ะคือไอ้ความลดลงมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันก็หมายถึงว่าเราเหมือนได้อะไรมาแล้วมันต้องแลกกันอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าคุ้มไหมหนูว่ามันคุ้มนะในส่วนนี้เพราะว่าเราต้องเสียอะไรบางส่วนไปซึ่งบางทีในเรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ยหนูว่าเราหาได้แต่ว่ามองอีกมุมนึงคือเราได้ให้ความสุขกับคนนะพี่วู้ดดี้มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยเวลาที่เราเห็นเขายิ้มอ่ะเขามีความสุขกับการที่เราเป็นแค่แบบใครก็ไม่รู้ที่แบบไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกันอ่ะเป็นใครก็ไม่รู้เลยที่เขาแบบที่เราให้ความสุขกับเขาได้ไม่ใช่แค่คนไทยอะไรเงี้ยถ้าเรายังมีแรงเรายังยิ้มไหวเรายังถ่ายรูปไหวเรายังยืนไหว เราก็เคยคุยกันว่าเราทำเถอะเราอยู่ตรงจุดเนี้ยได้อะเราอยู่ได้เพราะมวลชนจริงๆคือถ้างั้นเราก็ควรจะต้องตอบแทนอะไรให้กับมวลชนด้วยอะค่ะ
อ๋อว่าแล้วเดี๋ยวขอกระเป๋าของพี่หน่อยขอทีมงานขอเป้ของพี่หน่อย Thank you ครับ นี่มันจะมีน้องคนหนึ่ง
ว้าว
ค่ะ
พี่ลืมบอกเมื่อวันแรกที่มาถึงที่สนามบิน
อืม
แล้วคุณขึ้นรถไปก่อนใช่ไหมแล้วเขาก็เหมือนกับ เขาเอาของมาฝากคุณน่ะแล้ว
เราเอาไม่ได้
ค่ะ
อ๋อไม่เจอไงก็วันนั้นคือการ์ดนี่ก็
ไม่เจอใช่ไหมครับ
อ๋อ
ผลักคือพาขึ้นรถไปหมดพี่ก็เลยบอกว่าโอเค
อ๋อโอ้
เดี๋ยวพี่จะเจอออมนะ แล้วพี่ก็ถามว่าจะฝากอะไรให้เขาไหมแล้วเขาก็บอกว่าพี่จะเจอได้จริงเหรอ พี่ก็บอกไม่แน่ ก็บอกเขาไปว่าไม่แน่อาจจะไม่เจอ เขาชื่อโมโม่
ค่ะ
อืม
เขาชื่อโมโม่แล้วเขาก็ทำการจริงๆเขาทำเพลทใหญ่มากเลย
อือหือ
ครับ
เป็นเหมือนแผ่นป้ายใหญ่ เขาก็เลยเขียนข้อความนี้มาให้แล้วก็เซ็น
อ่า
I love you ก็ Hope you like this card หวังว่าเธอจะชอบการ์ดใบนี้
อ่า
Wish you happiness support on together แล้วก็เป็นภาษาจีน
อ่าฮะ
นะครับ ก็จะบอกโมโม่ว่าได้รับแล้วนะฮะมอบให้กับออมสุชาแล้วนะ
อ่า อ่าขอบคุณค่ะ
อ่ะ คุยกับโมโม่หน่อย
ขอบคุณโมโม่มากเลยนะคะ